วันนี้ลุงจอนจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าโพสต์ล่วงหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับว่ากลางวันอาจจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้วิธีถ่ายวิดีโอลงไว้ในสต็อกเครื่องเยอะๆนะครับผมแต่ว่าอย่าโพสต์ไปก่อนนะครับ ถ้าเราโพสต์ต้องโพสต์ครั้งเดียวเดี๋ยวจะติดปัญหาต้นฉบับน้อยอีกนะครับ ให้เก็บไว้ในเครื่องแล้วก็เราจะไปตั้งค่าการโพสต์ให้เป็นเวลา พอถึงเวลามันก็จะโพสต์อัตโนมัตินะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมง่ายๆนะครับ ที่ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการจะโพสต์ล่วงหน้านะครับ กดเข้าไปนะครับ สมมติว่าลุงจอนจะโพสต์รูปภาพดอกไม้ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปที่ดอกไม้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดถัดไปครับผม เมื่อกดถัดไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตั้งหัวข้อนะครับ ตามที่เราต้องการเป็นหัวข้อที่เราจะโพสต์นะครับ พอใส่เสร็จแล้วอาจจะใส่แฮชแท็กด้วยอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดคำว่าถัดไปนะครับ พอกดถัดไปนะครับ สังเกตดูบรรทัดที่สองนะครับ ตัวเลือกการกำหนดเวลานะครับ กดเข้าไปครับ หัวข้อที่สองนะครับกำหนดเวลาเป็นภายหลังนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆจะโพสต์เวลาเก้าโมงเช้านะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับเก้าโมงเช้ากดเข้าไปครับ เลือกวันที่ก่อนนะครับ เลือกวันที่เสร็จให้กดตกลงนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่เวลานะครับที่เก้านาฬิกานะครับ ให้กดไปตรงนี้นะครับ รูปแป้นพิมพ์นะครับ ใส่ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ จากนั้นกดตกลงนะครับ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะเป็นเวลาที่ระบบแนะนำนะครับ ระบบแนะนำว่าโพสต์เวลาไหนดีที่สุดนะครับ มันก็จะมีทั้งเราก็ไปดูที่ข้อมูลในการโพสต์ของเรานะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายของเรา อชอบดูเวลาไหนนะครับ พอตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดย้อนกลับมาครับผม จากนั้นให้เพื่อนๆกดโพสต์นะครับ ปึ๊บนะครับ ทีนี้มาติดตามผลนะครับ สังเกตนะครับ กดไปที่หน้าโปรไฟล์เราก็ได้นะครับ แล้วเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับโพสต์จะยังโพสต์จะยังไม่ขึ้นนะครับ
ครีเอเตอร์อย่า
เพราะว่าเราตั้งค่าโพสต์ไว้ที่เก้าโมงเช้าใช่ไหมครับ ตั้งค่าโพสต์ไว้ที่เก้าโมงเช้านั่นก็หมายถึงว่าเก้าโมงเช้าเขาจะโพสต์นะครับ ก็อีกประมาณ สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็จะเป็นโพสต์โพสต์นี้นะครับ โอเคครับผม มีประโยชน์ส่งต่อเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ